สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม แอดมินก็ให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ หก สำหรับแนวทางนะครับผมมา หนึ่งเจ็ด ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ สองหนึ่ง ในรอบปกตินะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ หก ดับไปนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ตัวเดิมเลยนะครับผม หนึ่ง กับ หก หนึ่งมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด และก็ หนึ่ง แปด สำหรับ หก มี หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด และก็ หก แปด สำหรับตัวกันนะครับผมเป็น เจ็ด สี่ สำหรับเบิ้ลมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ หก หก สำหรับสามตัว สามหนึ่งสี่ หกหนึ่งสอง แปดหกสาม และก็เก้าหกแปด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ